สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ NPM Package Manager NPM ก็คือระบบจัดการแพ็กเกจโมดูลครับ หรือว่าเป็น Library ของตัวภาษา JavaScript แล้วก็ Node.js ซึ่ง Node.js ครับก็จะใช้ NPM สำหรับเป็นตัวจัดการแพ็กเกจ นะครับ ซึ่งในปัจจุบันตัว NPM นะครับ Repository นั้นมีจำนวนกว่า 1 ล้าน Library จากนักพัฒนาทั่วโลกที่เราสามารถที่จะนำมาใช้เขียนโปรแกรมบน Node.js โดย Library ทั้งหมดบน NPM นั้นเป็น Public Repository ที่สามารถที่จะเป็นลักษณะของซอฟต์แวร์แบบ Open Source ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของ GitHub และ Microsoft NPM ซึ่งเราสามารถที่จะดาวน์โหลดแพ็กเกจต่างๆ ลงมาติดตั้งที่โปรเจกต์ของเราได้ ซึ่งแพ็กเกจแต่ละตัวนั้น ถ้าเราได้ทำความรู้จักวิธีการใช้งานต่างๆ ก็จะช่วยลดเวลาของ นักพัฒนาลงไปได้มากนั่นเอง โดยที่เราติดตั้ง Node.js มาแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้ NPM ในการเรียกแพ็กเกจต่างๆ มาติดตั้งบนโปรเจกต์ของเราก็คือใช้คำสั่งหรือว่า command บน Node.js ก็คือ npm install นะครับ ถ้าเราติดตั้ง Node.js ไว้ที่เครื่องของเราแล้ว เราก็สามารถที่จะเรียก command npm install ตามด้วยแพ็กเกจที่เราต้องการลงมาอยู่ในโปรเจกต์เราได้นั่นเอง ซึ่ง npm ครับก็จะมาควบคู่กับ Node นั่นเองในการทำงานสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณ